ความลับของคนส่วนมากที่ชอบเทรดทองคำช่วงนี้ที่ราคาทองคำกำลังพุ่งแรงเลย แถมถ้าย้อนไปดูผลตอบแทนย้อนหลัง 12 เดือนที่ผ่านมา ทองคำให้ผลตอบแทนสูงถึง 30%เลย เมื่อไขข้อสงสัยกับปัจจัย 4 ที่ส่งผลต่อการขึ้นลงของราคาทองคำหนึ่งก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเงินดอลลาร์อ่อนค่า ทองคำจะมีค่าขึ้นมาเลยเพราะนักลงทุนก็จะป้องกันความเสี่ยง จากมูลค่าที่ลดลงจากดอลลาร์ ถ้าดอลลาร์อ่อนทองคำก็จะขึ้น 2 ก็คืออัตราเงินเฟ้อ ซึ่งเงินเฟ้อสูงขึ้น คนก็จะหันมาซื้อทองคำเพื่อป้องกันมูลค่าของเงินที่ลดลง ทองคำนั้นก็จึงเป็นเหมือนฮีโร่ในช่วงเงินเฟ้อ นายเองน่ะก็เป็นฮีโร่ได้นะ 3 ก็คือความเสี่ยงทางการเมืองและความไม่แน่นอนในโลกนี้ ทุกครั้งที่โลกตึงเครียดกับการเมือง นักลงทุนมักจะวิ่งเข้าหาทองคำเลย เพราะว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่านั่นเอง 4 ความต้องการซื้อและขายในตลาด ความต้องการทองคำในตลาดมาจากหลายภาคส่วนกันเลย เช่น เครื่องประดับและอุตสาหกรรม และการลงทุน เมื่อความต้องการเพิ่มขึ้น ราคาก็จะพุ่งตามเลย ราคาทองที่มันพุ่งแรงขนาดนี้ ก็อาจจะเกิดการพักตัว หรือการเทขายเพื่อทำกำไรนั่นเอง โปรดระวังกันให้ดีๆเลยนะครับ นักเทรดทุกคน ก่อนจะลานะครับ ฝากพิมพ์คำว่ารักการเทรดให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ